รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะผลลัพธ์สุดท้ายของแผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2560 ถึง 2579 คือเด็กไทยที่มีคุณลักษณะและทักษะที่พึงประสงค์ในศตวรรษที่ 21 การเตรียมให้เด็กระดับปฐมวัยมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อก้าวสู่เป้าหมาย และเป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ติดตามพร้อมกันกับมองมุมใหม่ Five Focus ในวันนี้ค่ะ
เรื่องของปฐมวัยเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันเนี่ยพูดไว้ชัดเจนว่ารัฐจะต้องดูแลเด็กเล็กให้มีความพร้อมก่อนที่จะได้รับการศึกษาในเรื่องของร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญานะครับแล้วก็ต้องขอให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐ ในการดูแลเด็กปฐมวัยด้วย ปัญหาของประเทศไทยเราก็คือเรื่องของความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเด็กปฐมวัยเนี่ยยังไม่ชัดเจนมากนัก อย่างเช่นเรามีทัศนคติว่าเด็กยังไร้เดียงสายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ หรือรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอะไรทำนองนั้นนะครับ หรือว่าเราคาดหวังว่าเด็กไปโรงเรียนอนุบาลแล้วจะต้องอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเหล่านี้เป็นทัศนคติที่ยังไม่ถูกต้องนักเกี่ยวกับเด็กปฐมวัย
การจัดการเรียนของโรงเรียนอนุบาลระยอง เราจะเน้น 6 กิจกรรมหลัก กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และก็กิจกรรมแกนการศึกษา เราบูรณาการทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อให้เด็กได้ความพร้อมทั้ง 4 ด้าน ร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตปัญญานะคะ
ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตละออุทิศระดับประถมวัยนี้แบ่งออกเป็น 5 ชั้นเรียน เริ่มจากชั้นเรียนที่อายุน้อยที่สุด เด็กจะเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับตัว ให้คุ้นเคยกับคนที่อยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูพี่เลี้ยงหรือคุณครูฝึกสอน พอมาในระดับชั้นบ้านสาธิต เด็กเริ่มจะเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากสิ่งที่ใกล้ตัวเราก็จะจับประเด็นการเรียนรู้ผ่านการใช้ประสาทสัมผัส พอเข้าไปถึงอนุบาลหนึ่งในส่วนนี้โรงเรียนสาธิตละออุทิศก็จะเปิดรับเด็กภายนอกหัวใจสำคัญของในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 คือการเรียนรู้จากผู้คนที่อยู่รอบข้าง พอขึ้นไปอนุบาลปีที่ 2 เด็กจะต้องถามให้เป็นเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างผ่านการถามคำถาม พอจบอนุบาลปีที่ 2 ขึ้นไปอนุบาลปีที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเตรียมเด็กที่จะสู่โลกกว้าง เพราะฉะนั้นธีมเรื่องของเขาก็จะเป็นเรื่องของศาสตร์คณิตคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ภาษา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะร้อยเรียงเพื่อเตรียมเด็กเข้าไปสู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1
ในช่วงตั้งแต่แรกปฏิสนธิจนถึงปีที่8เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากในการพัฒนาทั้งสติปัญญาร่างกายอารมณ์จิตใจเพราะฉะนั้นความพยายามของรัฐในการที่ให้การดูแลเนี่ยก็ต้องทำให้สมกับวัยของเขาเด็กเล็กเลยจะดูแลให้เติบโตตามวัยได้อย่างไรสุขภาพอนามัยเป็นอย่างไรมีความสามารถทำอะไรได้บ้างการใช้มือการใช้กล้ามเนื้อการใช้สายตาในขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ออกหลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรปฐมวัยขึ้นมาแล้วเน้นการพัฒนาตามวัยการใช้กล้ามเนื้อมือการใช้สายตาสิ่งที่เราพยายามพูดกันก็คือว่าเมื่อเด็กพ้นจากอนุบาลไปแล้วจะเข้าป.1 เนี่ยป.1 ถึงป.2 หรือป.3 เนี่ยไม่ควรจะต้องเรียนเนื้อหาสาระการศึกษาขั้นพื้นฐาน8สาระนะครับต้องมีเนื้อหาที่เหมาะกับการพัฒนาของเขาไม่งั้นเด็กจะตกใจว่าเมื่อโตจากอนุบาลขึ้นมาแล้วมาเจอเนื้อหาสาระเยอะขนาดนั้นเด็กคงพัฒนาไปไม่ได้ซึ่งขณะนี้สพท.ได้ปรับแล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ต้องให้ความรู้กับพ่อแม่ด้วยก็เป็นประเด็นที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยอสม.หรือแม้กระทั่งกระทรวงศึกษาธิการโดยกศน.เองก็ต้องให้ความรู้กับพ่อแม่ผู้ปกครองในการที่จะเลี้ยงดู เด็กนะครับให้เหมาะสมตามวัยของเขานะครับ
พอจะเห็นแล้วนะคะว่าการเตรียมความพร้อมเด็กตั้งแต่ระดับปฐมวัยมีความจำเป็น หากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าใจและเห็นความสำคัญ เด็กไทยในอนาคตจะสามารถผงาดบนเวทีโลกได้อย่างไม่ยากสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับมองมุมใหม่ Five Focus สวัสดีค่ะ